คู่เราผลงานยังไม่ on air แต่ว่ากระแสในโซเชียลค่อนข้างที่จับจิ้นมากรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แฟนๆทุกๆคนชื่นชอบในเราสองคนค่ะ
ครับ
ดีใจมาก
งงไหมทำไมอยู่ดีกระแสมันมาขนาดนี้
ไม่งงหรอกครับก็
โอ้
แต่พีพีหน้ายังงงอยู่นะ
เขาอาจจะ ไม่เขาอาจจะเขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวของน้องก็ได้ที่แบบเป็นความน่ารักความสดใสอะไรอย่างเงี้ยแบบที่อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เหมือนอย่างเวลาเราทำงานด้วยกันหลายคนก็จะแบบมีโมมง moment เอามาจิ้นกันตลอดเลย
อืม
อืม
ของเราก็มีครับ
ด้วย <laughs> ตีกันด้วยความที่แบบสนิทกันค่ะแล้วก็เหมือนทำงานอยู่ด้วยกันด้วยโปรเจกต์เทวพรหมมีตั้งแต่แบบก่อนเดบิวต์ก่อนถ่ายทำระหว่างถ่ายทำแล้วก็โปรโมทหลังถ่ายทำอีกก็เลยเจอกันบ่อยมันก็เลยทำให้แบบคุ้นเคยกันแฟนๆก็เลยอาจจะจิ้นกัน
ตีกัน อืม ใช่
พี่เดียวมีตามอ่านบ้างไหมคะที่แฟนๆเขาแบบจิ้นหรือว่าจับช็อตนู่นช็อตนี้ของเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อะอะไรนะคะ
หมายถึงว่ามีตามอ่านไหม
มีตามอ่านไหม
อ๋อ
ผมเองเห็นตอนวันหลังจากงานบอลฮะก็เห็น
บอลกันบอลอ่ะ
เห็นขึ้นมาเพราะว่าก็ตามอ่านแท็กของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแท็กคู่มันขึ้นมาเลยก็แอบ แอบเข้าไปส่องอยู่นิดนึงฮะ
อ่ะเขาเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ครับ น้องน่ารักครับผม
เออ เขาก็บอกว่า
น้องน่ารัก
อ่ะเขาพูดถึงเราหน้าหล่อ
พี่ก้าวสุภาพบุรุษ
อ่า
อบอุ่นเป็นผู้ชายอบอุ่น
อ่า
จริงไหมคะพี่พี
จริงจริง
น้ำเสียงประชด
จริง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 ค่ะ
เขาสุภาพบุรุษยังไงสำหรับพีพีหลังจากร่วมงานมายาวนาน
คือแบบอย่าง
คิดนานจังเลยอ่ะ
คิดนาเห็นป่ะ
อ่ะคิดเยอะมีเยอะมีเยอะใช่ไหมมันมีเยอะ
<laughs> ไม่หนูคิดอยู่ไงว่าจะเล่าเรื่องไหนดี
อ่า
อย่าง
มันเยอะจนเล่าไม่หมด
มันเยอะอะอย่างตอนในกองอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูง่วงนอนแบบเหมือนทำเหมือนทำหลายเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงซีนของตัวเองค่ะเราเป็นเหมือนแบบเก้าอี้มันเหลือตัวเดียวมั้ง
ครับ
<laughs> แล้วพี่เกาก็บอกว่าไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกไม่เป็นไรหนูเกรงใจแล้วทีเนี้ยเหมือนพี่ก้าวก็ลุกออกไปเลย ก็เลยแบบ
ลุกออกไปเลย
ลุกออกไปเลยแล้วหนูก็งงก็ไม่รู้ว่าแบบโกรธหรืออะไรแต่ก็แบบ
ไม่ก็ ถ้าเราถ้าเราแบบว่าไม่ไม่ลุกหรือว่าแบบไปหาอะไรทำน้องก็คงแบบเกรงใจหรือแบบไม่กล้าอะไรเงี้ยแบบ
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่า
ก็ต้องต้องลุกไป ไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ว่าไป
อ่า
หนูก็เลยเออพี่คนนี้โอเค
ซึ่งแค่ลุกไปเข้าห้องน้ำมันจะกลับมานั่งเหมือนเดิม
ไม่กลับมาแล้ว
<laughs> หนูก็เลยแบบโอเคถือว่าแบบน่ารักดีค่ะใช่
ขอบคุณครับ
แล้วก้าวเป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างเขาร่วมงาน
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วฮะน้องเป็นคนน่ารักสดใสก็เอาใจใส่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ด้วยมันก็มีพลังบวกแล้วมันก็แบบว่าทำให้แบบรีแลกซ์หรือทำงานด้วยกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราดีใจไหมเพราะผลงานเราแค่ออกมาแค่ teaser หลายคนรู้สึกว่าอยากดูแล้วแต่ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องสุดท้าย
รอดูแล้วอะไรเงี้ยแล้วสุดท้าย
ดีใจมันต้องดีใจอยู่แล้วครับ
นอกจากดีใจที่กระแสมีกระแสของพวกเราแล้วก็ดีใจแทนผู้เขียนนิยายพรชีวันด้วย เพราะว่าตอนนี้คือนิยายพรชีวันคือขายแบบหมดเกลี้ยงต้อง pre-order ต้องอะไรกันก็ดีใจแทนผู้เขียนค่ะที่เขียนออกมาแล้วคนชื่นชอบ
ฮะ
อืมอย่างวันงานฟุตบอลได้เจอพ่อแม่เราไหมครับ
ได้เจอครับ
เจอ
อ่ะเป็นไงคุณ
เจอฮะ
ค่ะ
พ่อคุณแม่ฝากฝังเรายังไงบ้างหรือเขามียังไงบ้าง แบบ
เออ
อย่างก้าวอะพ่อแม่เราว่าไงบ้าง
อย่างผมนี่เจอพี่โป๊ปครั้งนี้เป็นครั้งที่สองพี่โป๊ปก็ยังน่ารักเหมือนเดิมชวนผมเป็นคนชวนผมคุยตลอดผมก็ เกรงใจแกไม่กล้าเข้าไปทักแกนะแกก็แบบว่าเห็นเราแบบเกรงๆแกก็เลยแบบมา relax ด้วยมาคุยด้วยว่าเอ้ยปีนี้แบบสนุกสนานนะอะไรเงี้ยส่วนพี่มิวน้องก็ผมเจอครั้งแรกปีนี้ก็น่ารักมากๆเขามีขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยก็รู้สึกประทับใจฮะทั้งพี่ทั้งสอง
อย่างพอคน อย่างคนคนมาถามก้าวว่าเราต้องเหมือนพ่อกับแม่ยังไงบ้าง มันมันมีความเหมือนมะ
ถามว่ามีความเหมือนไหมมันต้องมีความเหมือนอยู่บ้างแหละ
ยังไงบ้างยังไงบ้างถ้าต้อง
อยากให้ไปติดตามดูในละครดีกว่าไอ้เรื่องความเหมือนอะไรเงี้ยส่วน ถ้าในชีวิตจริงแหละฮะ อาจจะได้ความหล่อจากคุณพ่อมาความสวยของคุณแม่มาอะไรเงี้ย
เอออยู่เป็นแล้วน่ะ
รวมๆกัน
เออ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
อะไรพี่
อ๋อ ดีแล้วดีแล้ว
แล้วอย่างพอมาร่วมงานเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างที่บทบาทแตกต่างจากเรื่องพรชีวันมากเลย
จะ แตกต่างกัน
โอ้ หนู
มันก็คนละมูดเลยเนาะ
คนละ mood เลยค่ะ
คนละมูดอยู่เลยว่า
อย่างพรชีวันด้วย character ของหนูเนี่ยค่อนข้างขอโทษค่ะ ด้วยพรชีวัน character เนี่ยค่อนข้างที่จะแสบซนมีความเป็นเด็กสูงมาก แต่ว่าพอย้ายมาเป็นเรื่อง Follow เนี่ยคือเป็นคุณครูก็จะมีความโตขึ้นมาหน่อย เราจะต้อง สอนเด็กมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูโตขึ้นต้องภูมิฐานมากขึ้นก็ยากอยู่
ยากอยู่
ได้อยู่อ่ะแล้ว
ต้องดูมีภูมิฐานมากขึ้น
อ๋อแจ้งให้ทราบเลยว่ายากอยู่
ยากอยู่ค่ะ
ครับผม
จริงๆเราสองคนกลัวผีไหม
อ่ะ
ก็เอาจริงก็กลัวฮะแต่ผมก็เป็นคนชอบแบบว่าชอบฟังเรื่องผีอะไรเงี้ยฟังทุกคืนก่อนนอนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก็กลัวแหละฮะ
อ่า
หนูกลัวค่ะ
อ่า
กลัวมาก
อ่า
แต่พี่ก้าวบอกกลัวแต่หนูเห็นฟังแบบคลิปเสียงแบบคลิปผีตลอดเลย
อ๋อเหรอ ฟังแล้วหลับหรือว่า
ฟังแล้วหลับครับ
เออ
แค่อยากรู้เฉย
อ่ะจริงๆพอฟังเรื่อยๆแล้วพอมันต้องมาเล่นหนังผีมันต้องมีเคสอะไรไหมที่แบบว่าต้องทำอย่างนี้ไม่เจอผีหรือว่า
เออเราจะระวงระแวงไหมเหมือนแบบว่าเราฟังมาเยอะ
ผีจะมามุมนี้ก็อย่าไปมอง
ๆเออนั่นน่ะดิไม่เคยไม่เคยเตรียมตัวรับมือหรือ
อ้าว
เออเดี๋ยวมือ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเดี๋ยวจะไปทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วอย่างพี่พี่เขากลัวมากอย่างเงี้ยทำไงดีเวลาเราเข้าฉากอ่ะ
เออเขาจะปกป้องเราได้ไหม
นั่นสิหนูก็กลัวอยู่เหมือนกัน
อ่ะดู
เพราะว่าปกติอะคือหนูจะไม่ค่อยหนูไม่หนูแทบไม่ดูหนังผีเลย ถ้าแบบไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากดูเพราะว่ากลัวแต่ว่าถ้าได้ยินปุ๊บก็จะนอนไม่ค่อยหลับแล้วค่ะก็จะต้องเปิดไฟเปิดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องโทรหาแม่แบบโทรค้างไว้จนหลับไป
อย่างนี้ต้องมีพกพระอะไรไหมคะพกของขลังไหมคะ
เราสามารถ
อ๋อ
ว่าว่าไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเนี้ยว่าจะพกไปแล้วค่ะ
เออ จริงๆเรามีฝากความหวังไว้กับพี่ก้าวมาว่าพี่ก้าวต้องดูแลเราได้ในกอง
โอ้โหอย่าเลยฮะเพราะว่าตอน
เอ้าแจ็คให้ทราบอีกแล้วเหรอ
สรุปพี่ก้าววิ่งหนีคนแรก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
นั่นน่ะสิ
มันมีเรื่องเล่าคือตอนไปออกกองพรชีวันต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผมจะถูกทิ้งให้แบบนอนคนเดียวประจำอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปขอของขลังจากน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ้าวเหรอ
ใช่เวลาได้กลับโรงแรมก่อนคนแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า ตามในกรุ๊ปไลน์อะไรอย่างเงี้ยว่ามีใครกลับมาแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าว่าใครพกอะไรมาอย่างนี้เหรอ
มันเคว้งเนาะก้าว
มันเคว้งจริงแล้วแบบว่าบรรยากาศกองต่างจังหวัดเนี่ย
อ่า
โรงแรมมันค่อนข้างน่ากลัว
อ่าอ่าอ่า
ไม่นิดนึงอะฮะมากเลย
ไม่นิด
อ่าแล้วเราเรามีเจอไหมเรามีเจอไหม
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอแต่ผมว่าผมจะเข้าวงการพระเครื่องอยู่
อ่าแสดงว่าก่อนถ่ายเรื่องนี้เราต้องมีการเตรียมพร้อม
รอบนี้จะไม่พลาดครับ
เราถึงจะไม่พลาด
เออ
พกไปเพื่อความอุ่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างอันนี้ไปถ่ายทำที่ไหนอะ
เออ
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยฮะ
อ๋อไม่เผื่อมันน่ากลัวไงใช่ไหม
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้คู่เราฝากขอบคุณคนก็จิ้นเราทั้งที่ซีรีส์ยังไม่ on ละครยังไม่ on หนังยังไม่ on แต่ว่าคนก็เริ่มแล้วอืม
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชื่นชอบในตัวเราทั้งสองคนแล้วก็ที่เราทั้งสองคนตั้งแต่ละครยังไม่
ครับ
on เลย แบบรู้มาว่าคนแบบติดตามเราตั้งแต่วันเดบิวต์ตั้งแต่วันเปิดตัวเลย แล้วก็ค่อยๆจิ้นมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่จิ้นมาก่อนแล้ว หรือว่าคนที่เพิ่งมาจิ้นก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ แล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนต่อไปเรื่อยๆคอยดูการเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะคะ
ครับผม ครับผมก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเราสองคนในการทำงานนะครับก็ยังไงก็ฝากคู่เราไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
อินเสิร์ต
คะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ